สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมบอนสีที่สวยนะครับ มาอัปเดตราคากันนะครับ ที่สวนบอนสีโกศลนะครับ วันนี้มีบอนสีนะครับ มาจัดโปร ลดรับลมหนาวนะครับ เดือนธันวาคมนะครับ 2567 ราคาแบบ ว้าวมากนะครับ ราคาแบบจัดเซตแบบราคาเบาๆ หาซื้อที่ไหนไม่มีอีกแล้ว นะครับ ส่วนนี้คือราคาดีมาก ห้ามพลาดเลยนะครับผม เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของสวนนะครับ
สวัสดีค่ะสวนบอนสีโกศลค่ะ
สวัสดี ครับ ขอเบอร์โทรติดต่อครับผม
0946569384 ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้
ครับวันนี้ไลน์ได้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอ
ครับผม
ค่ะ
มีทั้ง QR code แล้วครับ แล้วก็ ID Line นะครับแล้วก็มีเบอร์โทร
ค่ะ
สามารถโทรติดต่อมาได้นะครับ
ได้ค่ะ
ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ
ค่ะ
ครับ ท่านใดสนใจก็
ส่ง
ติดต่อมาได้เลยเนาะพี่
ได้ค่ะ ส่งปน EMS ค่ะเหมือนเดิม
ครับผม วันนี้มาจัดโปรยังไงครับพี่
จัดโปรเซ็ตกระถาง4ค่ะ ส่งกระถางนะคะ ไม่ถอดตุ้ม
EP นี้ไม่ถอดเนาะ
เป็น ใช่ค่ะเป็นงานกระถาง
ครับ ครับ
เซตละ280 บาท มีทั้งหมดประมาณ7ต้น
7ต้นแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แบบนี้
แล้วสวยๆด้วยนะครับ
ค่ะ แต่ละเซตก็จะค้ากันไปค่ะ จะไม้จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ แยกไม่ได้นะครับ ก็คือขายเป็น
ใช่ค่ะ ขายเป็นเซต
ถาดๆเป็นเซตๆแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
280 บาท
280 บาท
ส่งฟรี
ส่งฟรี
ราคาดีมากครับส่งฟรีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นงานกระถางด้วยค่ะ
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นจะเป็นลูกไม้เหลืองค่ะ
อันนี้
จำชื่อไม่ได้ จริงๆเขามีชื่อ แต่ว่าจำชื่อเขาไม่ได้ ก็เลยขายเป็นลูกไม้เหลืองไป ไม่แน่ใจว่าเหลืองอะไรนะคะ เซตที่1นะคะ จะเป็นลูกไม้เหลือง1ต้น ชมพูทวีป1ต้น แล้วก็ อะไรเอ่ย พรเจ้าสัวค่ะ1ต้น อันนี้ ไม่ใช่รวยล้นฟ้า แต่เขาเป็น ปราสาทเพชรที่ไม่ป้าย
ครับ
แต่เดี๋ยวโตไปอาจจะป้ายก็ได้อะค่ะ เอาไปลุ้นค่ะ ปราสาทเพชร ปราสาทเพชรผ่า เขาเรียกว่าอะไรอะแผงจากปราสาททองอะค่ะ
ครับผม
ที่เขาจะป้ายแดงๆ ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ตะวันมาลากา ต้นนี้ก็คุ้มแล้วค่ะเซตนี้
คุ้มมาก บอกเลยว่าคุ้มมากๆครับ
ใช่ค่ะตะวันมาลาการไม้ใหม่ ไม้แล ค่ะ อันนี้ อะไรเอ่ย พญาดำรงค่ะ อันนี้พญาดำรง แล้วก็ศิลาหน้าเดิม ศิลาหน้านี้เอาไปลุ้นค่ะ ลุ้นผ่าได้แผงหน้าเหลือง อันนี้
7 ต้นเนาะพี่เซตนี้
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมด7ต้นในราคา 280 บาทส่งฟรี
7 ต้น ฟรี ใช่ค่ะ
คุ้มมากแค่ค่าแพ็คก็คุ้มแล้วครับ
ค่ะ <laughs> โปรให้ลูกค้าเลยค่ะ
ครับคุ้มมากนะครับบอกเลยว่าแพ็คให้อย่างดีนะครับแพ็คให้อย่างดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เซตที่2 ต่อไปเซตที่2 เซตนี้ก็คุ้มค่ะ เซตนี้เริ่มกันที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ หยกจักรพรรดิแผงเขามีชื่อแล้ว คือหยกราชินี ใบกลมด่างเหลือง
สวยนะครับ
ค่ะ ต้นนี้เขาก็ยังขายกัน ราคา ได้อยู่ค่ะ
ดูแลสะอาดตาสบายตา
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ โชคล่ำซำพาเทลค่ะ
คุ้มมากนะครับเซตนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ชมพูทวีป ดึงใบนี้ออก ชมพูทวีปต้นหนึ่งพญาดำรงราชานุภาพ
นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีลูกไม้ ลูกไม้นี่ก็สวยอะค่ะ ลูกไม้โตไปเขาก็จะมีเป็นป้าย เขาเรียกอะไรอะชมพูเหลือง แล้วก็จะมี ศิลาหุ้มทอง หน้านี้ก็สวยค่ะ หน้าเดิมหน้าแดง แล้วก็ ปราสาทเพชรค่ะ หนึ่งต้นมีหน่อแล้ว อันนี้คือเซตที่2ค่ะ
280 บาทส่งฟรีนะครับ
280 บาท ใช่ค่ะ
ใครชอบเซตไหนก็ระบุเซต มาได้เลยนะครับ
ค่ะ ได้ มาก่อนก็คือเลือกไปก่อนค่ะ เซตที่3จะมีตะวันมาลาการ1ต้น รวยล้นฟ้า อันนี้รวยล้นฟ้า1ต้น ค่ะ แล้วก็ โชคล่ำซำ1ต้น พญาดำรงราชานุภาพ
สวยแล้วพี่ต้นนี้
สวยค่ะ เหมือนเขาจะเป็นเนาะ ใบสวย1ต้น แล้วก็อันนี้ ปีชวดค่ะ
ปีชวดเศรษฐีปีชวดไหมครับหรือว่า
ปีชวด1 ต้น ใช่ค่ะ เศรษฐีปีชวด อันเดียวกัน ดาริกา1 ต้น
ต้นนี้ก็สวยนะครับ
ใช่ค่ะ ดาริกาก็สวย ศิลาหุ้มทอง1ต้น อันนี้ก็สวยนะ นะคะ หน้าเขาสวยดี หน้าเขาเหมือนอะไรนะ มี เม็ดลอยขาวๆอะค่ะคล้ายๆอึ่งเนาะ คล้ายๆลูกไม้อึ่ง
เซตละ7ต้นนะครับผม
ใช่ค่ะ280เท่ากัน
ตกต้นละไม่กี่บาทนะครับเอาจริงราคาดีมาก
เซตที่ <laughs> ใช่ค่ะ
ราคาดีมากครับ
จัดโปรให้ลูกค้าไปค่ะ
ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ ต่อไปเซตที่สี่ เซตที่สี่ก็จะมี หยกราชินี เนี่ยค่ะไม้สวยเลย
อันนี้ป้ายสวยด้วยใบใหม่นะครับ
ป่ายใช่ค่ะ เอามาจัดโปรให้ค่ะ อะไรอีกรวยล้นฟ้า แล้วก็ชมพูทวีป อันนี้เดี๋ยวนะ ปีชวดเศรษฐีปีชวดค่ะอันนี้ป้ายมาแล้ว สวย อันนี้เขาจะป้ายตอนโตยิ่งโตยิ่งสวย
เซตนี้ก็คุ้มนะครับ
เซตนี้ก็คุ้มใช่อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะครับ
ลูกไม้เนี่ยค่ะ ลูกไม้สีแบบสีหวานหวาน แล้วก็โอ้ยต้นนี้
ต้นนี้คือสวยมาก
คือสวยมาก โชคลำซำพาเทลค่ะแค่ต้นนี้ต้นเดียวก็ได้แล้วค่ะเซตนี้
ใช่ครับ เขาขายกันราคาหลักร้อยเลยนะครับต้นนี้
<laughs> ร้อยขึ้นใช่อะค่ะ ใช่สวยมากแล้วก็
ได้ก่อน
ศิลาเพชร อันนี้รู้สึกจะหน้าแผงชมพูอะค่ะ ศิลา ใช่ค่ะศิลาเพชรหน้าแผง แผงเป็นชมพู เขียวชมพู ปกติศิลาเพชรเขาจะแดงดำ
ครับ
ค่ะ สวยเนาะ
เซตนี้มีทั้งหมด6ต้นไหมครับ
7ต้น
7ต้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะเซตละ7 ต้น
โอเคเซตละ7ต้นเท่ากันนะครับ
6 7 280 บาทส่งฟรี
แล้วก็มาที่เซตที่ครับ
อันนี้เซตที่ห้า เซตที่ห้า
มีอะไรบ้างครับอันนี้ลูกไม้
มีลูกไม้
ไม้
มีอะไรอะตะวันมาลาการ
ตะวันมาลาการหนึ่งต้นครับ
ชมพูทวีป
ชมพูทวีป ศิลาหุ้มทอง
อันนี้ศิลาหุ้มทองนะครับ
ครับ
อันนี้หน้าเดิม
เดิม อันนี้
ปีชวดไหม หรือปีฉลู ปีชวด
ปีชวดครับผม
เศรษฐีปีชวดแผงเหลืองเขียว
ปีชวด
น่าสนใจนะครับ
ใช่ปกติเขาจะเป็นสีแดง
อันนี้
อะไรนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เขามีชื่ออยู่ค่ะ
วิชุดา
ยักษ์วิชุดา
จากวิชุดา
ใช่
น่าสนใจมากมีแต่
เนาะ ครับผม
ยักษ์
สวยๆนะครับ
ครับแล้วอันนี้ปราสาทเพชร
ค่ะ ใช่ค่ะปราสาทเพชรเอาไปลุ้นป้ายแดง
ปราสาทเพชร เนาะ ครับ เซตนี้มีอยู่7ต้น
ค่ะ
ครับผมเนาะเซต
แต่ถ้าไม่ป้ายเขาก็จะคล้ายๆปราสาททองเนาะ
ที่ห้า
ครับใช่ครับพี่
นะคะ นะคะ
เซตที่5นะครับต่อไปเป็นเซตที่6
เซตที่ 6ครับผมเนาะมี ศิลาหุ้มทอง
สวยมากหน้านี้ก็สวยเนาะพี่
ครับศิลาหุ้มทองแล้วก็ชมพูทวีป
ครับ
เนาะ หนึ่งต้นพญาดำรงครับพญาดำรงหนึ่งต้น
สวยทุกต้นเลยนะครับ
ครับผม รวยล้นฟ้า ครับรวยล้นฟ้าเนาะ
ต้นใหญ่
รวยล้นฟ้าใหญ่ เนาะหน้าเมืองนนท์ครับ หน้าเมืองนนท์นะ แล้วก็มาแล้วครับป้าย ครับผม หน้าเมืองนนท์นี่เศรษฐีปีชวดครับเศรษฐีปีชวด เริ่มด่างแล้วครับ
อันนี้หน้าแดงอันนี้หน้าแผง
เริ่มออกแล้วหน้าแดงครับ เนาะอันนี้ตะวันมาลาการครับ ใบสุดท้ายด่างแล้วครับครับผม เนาะ งานกระถางนะครับผมส่งกระถาง เซตนี้มีอยู่7ต้นครับผม
เจ็ด ต้นเท่ากันนะครับ
เซตที่ 6ครับเนาะ ไปเซตที่7เซตที่7มี อันนี้กอเกตครับ กอเกต ลุ้น
ป้ายแล้วนะ
น่าจะขึ้นนะครับด่างอยู่ครับผม
ไม่ลุ้นหรอกป้ายแล้วนิดหน่อย
ป้ายละครับผมป้ายละ
นะครับ แบบนี้ไปผ่าไปเลี้ยงไว้ผ่าหัวนะครับด่างสวยนะครับ
ผ่าหัวได้ครับผม
ใช่
ตะวันมาลาการครับด่างละครับผม ตะวันมาลาการ ก็มีศิลาหุ้มทองหนึ่งครับผม อันนี้โชคลำซ้ำครับ ใบสุดท้ายด่างเหลืองแล้วครับ ด่างเหลืองใบสุดท้ายออกมาแล้วครับ เนาะครับผม อันนี้ลูกไม้ครับ สวย
ลูกไม้แต่ว่าหน้าสวยมากนะครับ
ครับผมหนึ่งเดียวในโลก <laughs> ไม่มีใครเหมือนครับผมลูกไม้ครับผม
<laughs>
อันนี้ดาริกาครับ ดาริกาเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปราสาทเพชร เนาะครับผม ปราสาทเพชร เนาะอันนี้ชุดที่7ครับ
เจ็ดมีเจ็ดต้นนะครับผมเจ็ดต้นเท่ากันนะครับ
มี7 ต้นเนาะครับผม ต่อไปชุดที่8ชุดที่8เนาะ ชุดที่8มี ปีชวดครับ หนึ่งต้น
อันนั้นน่าจะมีหัวแล้ว
ครับผม
เศรษฐีปีชวดหนึ่งต้น
ปีชวดเนาะแล้วก็หยกจักรพรรดิ ครับผม หนึ่งต้น ครับผม ปราสาทเพชรครับ สวยครับด่าง
สองต้นนะครับตัวนี้มีสองต้น
สองต้นละมีหน่อแล้วครับครับผม
มีหน่อด้วย
แล้วก็ชมพูทวีป ชมพูทวีป
อันนี้ปีฉลู
เหรอ
ใช่ปีฉลู
อ๋อปีฉลู
ติดมาไม่เป็นไร ให้ลูกค้าไป
ปีฉลูครับ
ที่จริงอันนี้แพงกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ชวด
ใช่ค่ะใช่
พี่
ไม่กว่า
อันนี้แพงกว่านะครับ
ใหม่กว่าใหม่กว่าปีชวด
ไม่กว่าปีฉลู
ปีฉลู
ครับผม แล้วก็มาลูกไม้ครับ ลูกไม้เหลืองเนาะครับผม
สีสวยมากครับ
ครับ
สีสด
ศิลาหุ้มทอง ครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือ รวยล้นฟ้าครับผมอันนี้กระถางที่ชุดที่8
หยกจักรพรรดิ
จบจักรพรรดิถ่ายแล้วเนาะ
นี่นะครับ
อันนี้ชุดที่8
ชุดที่แปดสวยๆเหมือนกันนะครับ
ไปชุดที่ 9ชุดที่9มีหยกจักรพรรดิหนึ่งต้นครับผม ปราสาทเพชรหนึ่งต้น ครับผม ลูกไม้เหลืองหนึ่งต้น ศิลาหุ้มทองหนึ่งต้นครับ
หน้านี้ก็สวย
ครับผม
หน้าขาว
แล้วก็รวยล้นฟ้า หนึ่งต้น ลมแรงมาก มีน้ำเมืองนนท์ครับหนึ่งต้น
ด่างสวยด้วยนะครับ
ครับผมน้ำเมืองนนท์ นี้จะเป็น
ๆคาดบานแก้ว
ธาตุบางแก้วหน้าเขียว
หน้าเขียวก็สวยเนาะพี่
ครับผม
เม็ดขึ้นเลย
แบบ
เม็ดขึ้นเลยครับลอยเลยครับผม
เนาะเม็ดลอย
โอเค
เซตนี้มี7ต้น
เซตที่9ครับผม7ต้นต่อไปเซตที่10ครับ
นะครับ
เซตที่10มี ปราสาทเพชรหนึ่งต้นครับ หนึ่งต้นอันนี้เจ้าหญิง เจ้าหญิงหนึ่งต้น
อะไรนะป้ายเขียวอะ
ครับผม เจ้าหญิง อันนี้ชมพูทวีป โอ้ชมพูจ๋าเลย
แดงดีจังเลยเนาะพี่
จ๋าเลย
<laughs> สวยมากครับ
ชมพูทวีปหนึ่งต้นครับผม แล้วก็ตามด้วยลูกไม้ลูกไม้หนึ่งต้น เนาะ อันนี้ลูกไม้ ป้ายเหลือง
อันนี้โอ้สีสวยมาก
ลูกไม้เหลืองจริงๆเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะที่บ้านเลี้ยงนอกตู้ไว้ทรงเขาก็จะเป็นทรงเตี้ย
ครับ เนาะ ใช่ แล้วก็ศิลาหุ้มทองครับ อ๋อ ก็เซตนี้มีอยู่6ต้น ทำไม6ต้นล่ะแม่
ๆอ้าวเหรอหายไปไหนต้นนี้
เดี๋ยวเอาต้นนั้นมาแถม ครับ
อ๋อไปอยู่ต้นนู้น
จะได้7 ต้น
ไปอยู่กระถางนู้นค่ะ
ได้นะต่อไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา เดี๋ยว
เดี๋ยวเอามาเพิ่มให้นะครับเซตนี้
เดี๋ยวมาเพิ่มให้ครับผม ชุดที่11ครับ ชุดที่11มีใบไผ่ ให้หนึ่งต้นครับใบไผ่ หนึ่งต้น อันนี้ปราสาทเพชร ครับผม ปราสาทเพชรแล้วก็
สวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าเนาะครับผม นี้ ศิลาหุ้มทอง
ศิลา ศิลาหน้าสวยทุกต้นเลยนะครับ
ต้น ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกไม้เหลืองครับผม เนาะ
นะครับใครชอบเลี้ยงไม้นอกตู้ก็เอาไปได้นะครับตัวนี้
ครับ อันนี้ลูกไม้ครับ
เหมาะเลย
ลูกไม้ครับผม
ลูกไม้หน้าสวยมาก
สวยอันนี้ชมพูทวีปครับ ชมพูทวีป เนาะ ครับผม อันนี้ชุดที่11
เมื่อกี้เอาอันนี้เพิ่มให้ก็ได้ชมพูนฤมิตบอนกาบสวย
อ๋อ ชุดที่ 10
สวยมาก
ชุดที่10เพิ่
ชุดที่4เพิ่มนะครับ
มชมพูนฤมิตให้ครับ
ชมพูนฤมิตเป็นบอนกาบ
เป็นบอลกลับ
ใช่ค่ะสวยมาก
นี่นะครับ
ใช่
มีหัวแล้ว
อันนี้ชุดที่10นะครับแล้วก็ชุดที่11 ที่
ครับ ครับ
ไลฟ์ไปนะ
แล้วมาใบไผ่ครับใบไผ่นิดนึง
ครับ
ใบไผ่เนาะ
มาปิดท้ายด้วยบอนใบไผ่
ใบไผ่ ใบไผ่ครับผม
เยอะมากนะครับ
อันนี้
สามต้นร้อย
3ต้นร้อยครับ
ถ้ายกถาด
อธิบายให้ฟังนะครับก็คือตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่35บาท3ต้นร้อยนะครับจัดชุด3ต้นร้อยนะครับเป็นบอนใบไผ่นะครับ บอนใบไผ่3ต้นร้อยถ้าจะเอารวมกับเซตที่ผ่านมานะครับ ที่ไลฟ์ผ่านมานะครับก็คือ280ส่งฟรีถ้าจะเอานี้เพิ่มอีก3ต้นต้องบวกค่าส่งเพิ่มอีก20บาทนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจทักมาถามได้นะครับ หรือใครอยากได้เป็นเซตถาดแบบนี้นะครับ ก็คือ
280 บาท
280 บาทส่งฟรีนะครับผม
ส่งฟรี
เอา9ต้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่9 ต้น
9ต้นคุ้มมากนะครับ
9 ต้น
280 บาทส่งฟรีนะครับ มีทั้งหมด9ต้นนะครับ แนะนำให้ยกเซตเลยนะครับ เพราะว่าคุ้มมาก
มีหัวทุก
มีหัวนะครับ ไม้มีหัว
ต้น ครับผม
นี่นะครับ
มีอยู่3 ถาดครับ3 ถาดมีหน่อมีอะไร ครับผมเอาไปรวมกอได้เลยครับ
ใครงงก็ add ไลน์มาถามเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าอยากได้แค่ 3 ต้นก็100
ต้นกาย
บาทนะครับ
อัน
เอาไปเนี่ย
นี้ต้นพี่
เอาไปรวมกออย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
นี่ต้นแม่นะครับ สวยนะครับ ซื้อไปแล้วรวมเป็นกอเนาะพี่สวยมาก
ใช่ใช่
ตอนนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้
นอกตู้ได้สบายเลย
เลี้ยงนกดูได้
สวยมากนะครับ
ครับ
ถือว่าคุ้มนะครับแต่ละ280 บาทส่งฟรี
9 ต้นครับ
9ต้นจุกๆไปเลยนะครับ
9 ต้น
นี่
งานกระถาง
ส่งทั้งกระถางเนาะพี่ตอนนี้
ส่งทั้งกระถาง
ใช่ค่ะ
ส่งทั้งกระถาง
ครับผม ครับผม
ราคาดีงามขาดทุนไม่ว่าขายหน้าไม่ได้นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะใช่นานๆทีมา
ครับ ถือว่าจัดโปรราคาดีมากนะครับ ขนาดผมไลฟ์ไปยังช็อกไปนะครับ
ต้นนั้นสวยคุณลองยกให้ลูกค้าดู กระถางที่สองอ๋อใช่นั่นน่ะเนี่ย
ที่จริงมันกัดสีได้อีกนะ เพราะว่าผมเคยเลี้ยงอยู่เขาจะกัดแบบออกชมพูด้วยนะครับ
ใช่ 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 แล้วขอบเขาจะเป็นริ้วๆแดงๆนะคะจะเป็นขอบแดงๆบาง
เลี้ยงใบไผ่ต้องใช้เวลานิดนึงครับ
ใช่ค่ะต้องคือเลี้ยงใบไผ่อะสนุกอะค่ะต้องใช้เวลาดูเขา
ใช้เวลาดูครับ
บางต้นก็จะมีสะโพกออกมีหูใต้ใบด้วยนะคะ
ครับ สวยงาม
มีหูใต้ใบแต่ต้องแก่จัดถึงจะมี มีหูใต้ใบ
ถ้าใครอยากได้ต้นใหญ่ๆนี่ละพี่
อันนี้เหรอคะ
ใช่ทักมาได้ครับ
เดี๋ยวนะ
มี
อันนี้เป็นไม้จอมไหม อันนี้เป็นจอมค่ะ อ๋อเรามีกอกระถางหกอยู่เนาะได้ทัก
อืม
ครับ
มาได้ค่ะ
มีหลายราคา
ทักมาได้
มีกอกระถางหกอยู่
ครับ
กระถางหกให้ได้เท่าไหร่150เนาะกอละ150
150 ครับ
ถูกถูกกอก็ย่อมย่อมกว่านี้หน่อยนึงกระถางหก150 150
มีให้เลือกหลายแบบนะครับแอดไลน์มา
ใช่ ถ้าเป็นกอ
ดูเพิ่มเติมได้
add ไลน์ขอดูได้ค่ะ
ครับผม
ใบไผ่ใบหอกเราก็มีเยอะแต่ว่าเดี๋ยว EP หน้าแล้วกันเนาะ
ครับผมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับครับขอบคุณมาก
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ